เขาว่ากันว่าไอซ์แลนด์เป็นดินแดนแห่งน้ำแข็งและไฟ ไปเที่ยวกันต่อเลยกับวันที่ ห้า ของการขับรถเที่ยวรอบเกาะไอซ์แลนด์
พื้นลื่นมากระวังลื่น ทำเยี่ยงนี้เขามีส่วนลดให้เฟิร์ต้องใส่ PIN ด้วยนะที่นี่เนาะเวลาเติมน้ำมัน skip ไม่ได้ด้วยเหอะ ที่แบงค์บอกให้ skip อะ
วันนี้เรา check out ออกจากโรงแรมที่เมืองวิก และจะไม่หันหลังกลับมาอีก เพราะว่าเราจะขับรถขึ้นเหนือไปเรื่อยๆ ตาม ring road รอบไอซ์แลนด์ โดยที่เที่ยวแรกที่เราจะแวะก็คือ Black Sand Beach หรือหาดทรายสีดำที่มีชื่อเสียงโด่งดังของไอซ์แลนด์
ที่นี่แม่งหนาวโหดมากอะหนาวแบบเดินเดินเข้ามาเสร็จแล้วแบบน้ำตาไหลอะเพราะว่าแบบลมแรงลมตึงจนน้ำตาไหลอะสุดยอด ต้องเดินท่าเนี้ยฝรั่งก็เดินท่าเนี้ยคือแบบทรายเข้าตาอะไม่ไหวละที่สถานที่ท่องเที่ยวเขาก็ต้องจ่ายเงินเข้าห้องน้ำนะ ตรงนี้คิดสองร้อยโครนา
มองดูคลื่นที่หาดทรายดำนี้เหมือนจะธรรมดาคงนิ่งๆ แต่รู้ไหมว่าเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่อันตรายที่สุดในไอซ์แลนด์เลย เพราะว่าเป็นคลื่นที่ม้วนและโอบอุ้มตัวคนลงไปแบบฝืนไม่อยู่เลยล่ะ มีนักท่องเที่ยวเสียชีวิตเกือบทุกปี
ชิลไหมที่นี่ชอบไหม ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
ชอบอะไรคะ
ชอบคนนี้
อันนี้ ตอนนี้ทรายหายไปแล้วจ้ากลายเป็นหินแล้วจ้า เนียนเหรอ
เนียน
ก็คลื่นแรงสักขนาดเนี้ยเนาะ
เนียนเนียนเนียนกิ๊บเลยอะ
เนียนจริง
หรือมือชาไม่รู้
<laughs> หูเนียนมากเลยอะคลื่นแรงแต่ก็มีปลานะจ๊ะ ปลามันเกยตื้น
<laughs>
มีน้ำแข็งตกอยู่ตรงนี้ด้วยนะเว้ย
น่าตกเป็นแท่งดาบเลยนะ
เออ ดาบปักหัวเลยเด้อ เราว่าการเที่ยวที่ไอซ์แลนด์ถ้าเกิดว่าลมน้อยกว่านี้คงเที่ยวได้เยอะกว่านี้
I hear the thunder late at night. I start to wonder if you're
มาเที่ยวที่ไอซ์แลนด์ถ้าเจอร้านก็ให้รีบแวะ เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าอีกนานแค่ไหนเราถึงจะเจอร้านถัดไปต้องรีบตุนของไว้ก่อน
ไม่หวาน
อะไรอ่ะ
ซ่าเหมือนเดิมเป๊ะ
What to do without you? I'm being torn in two.
เสียงหินกระแทกดังปกปักปกปักปกปัก
พายุหินดินทรายว่ะ
มาโพลนเลยอ่ะโอ้
Night I start to wonder if you're looking back at me.
แล้ววันนี้ลมแรงขับรถยากกว่าเมื่อวานปะ อู้นี่ไง โอ้ โอ้
เฉเฉ
เฉพี่นกนี่นี่จะลงไปอยู่ข้างๆหลายรอบมากเลย
นี่ลมมันแรง อุ้ย
โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย มันคือ skid ใช่ปะ
จับไว้จับไว้จับไว้
เพื่อนคาด belt เลยว่ะ เพื่อนคาด belt อะค่ะ
ควรจะคาดตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
อ่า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 
คุมสติให้ดี
วันนี้เรามาที่ทะเลสาบน้ำแข็ง jokulsarlon ซ้ำอีก แต่เป็นคนละฝั่งจากเมื่อวาน วิวจากแต่ละฝั่งและแต่ละที่จอดรถก็จะมองเห็นทะเลสาบคนละมุมมองกันเลยล่ะ
เขาบอกว่าอย่าเดินบน iceberg ว่ะพี่นก อย่าเดินบน iceberg แล้วก็อย่าว่ายน้ำน้ำมัน freezing ไม่ต้องกลัวกูไม่ว่ายมา
Will you be here for another eternity?
มาไปอ่ะมา เฮ้ยไม่เลียนี่ไม่กล้าเลีย <laughs> โคตรใหญ่เลยอ่ะ
นี่มันเห็นเขาด้านหลังนี่สวย นี่คือ jokulsarlon Secret
<laughs>
Secret Point
ก็คือ ก็คือไม่ต้องไปตรงที่เป็นเขาจุดเจอทัวร์
อืม
แต่ว่าเป็น parking
เออ
parking มันจะมี parking สองอันให้ไฮลงมาอ้วนไป parking อันแรกอ่ะมันก็จะไปทางนู้น
เออ
นู่นตรงนู้น ใช่ปะ ตรงนู้นฟ้าฟ้าฟ้ากว่าตรงนี้ ตรงนู้นต้องไปที่จอดรถอันแรก
Looking back at me, will you be here for another eternity?
คนขับเอเชียแน่ๆ
Don't know.
ต่อคิวอะไรคะ
Fish and chips จ้า
Thank you. What's the magic dust?
But it's most, mostly cocaine.
Right? Cocaine.
That's uh,
Lots of it then.
salt, tomato, uh, mustard,
อาลิซา
onion, malt, malt, maltodextrin, sugar.
อาลิซา
อ๋อ
อาลิซา
sauce for the fish or for the fries? For the fish.
Yeah, that one.
Mostly for the fries,
อ๋อ
but for whatever you like.
Magic dust แมระระวัง Magic dust เข้าหน้านะทุกคน กระเด็นน่ะ Fish and chips
อร่อยไหม
อร่อยมาก ตั้งแต่กินมาทุกร้านอะร้านนี้อร่อยสุด เรากินมาสามร้านแล้วนะ
เหรอ
แบบมีรสชาติอะ
อืม
อืม แล้วก็ ชอบแบบ ทอดกำลังดีเลยอะ
อืมโอเคโอเค
กรอบนอกนุ่มในแล้วปลาไม่คาว เมื่อวานที่ปั๊มอะ เมื่อวานที่ปั๊มเมียว่าอร่อย แต่ว่ารสยังไม่มีรสเท่านี้
อืม
แล้วก็ แล้วก็ที่ปั๊มคาว มีคำที่คาว อืม อันนี้ไม่คาวเลย อร่อยให้ดาว
ให้ดาวเท่าไหร่
มีกี่ดาวให้หมดเลย
โอ้โหมีกระดาวให้หมดเลย
Suit all wear for free, looking stylish for make believe. You're so smart with your ultraviolets, broken silence, your ultraviolet.
ลมแรงแค่ไหนขอให้ดูรถ รถยังเคลื่อนเลยอะ พี่ดอ อะไรของมันมีไฟนะมีไฟ ร้านปิดค่ะ
The song to serenade the ultraviolets all along.
vestrahorn
vestrahorn vestrahorn คือชื่อภูเขานะสรุป
ใช่เนี่ยเนี่ยคือก้อนเนี่ย vestrahorn
มีก้อนนี้ ก้อนนี้ทั้งก้อน
เป็นบ้านไวกิ้งที่เมื่อก่อนเขาใช้แสดงหนังเรื่องหนึ่งไม่เป็นละครไม่ใช่หนังซีรีส์
อ่า อ่า
เสร็จปั๊บเขาถ่ายเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ไม่อยากจะรื้อมันออก
อ่า
เขาก็เลยยกให้เลย
อ๋อ
แต่คราวนี้ดูสภาพมันจะเหมือนไม่ได้ซ่อมแซมอ่ะ
เหมือนโดนทำร้ายมาแล้วนิดนึง
เออเพราะมันเก่าแล้วไงแล้วก็ คงปล่อยให้มันพังไป
เราว่าอีกอย่างที่ไม่มีใครบอกคือรองเท้าคือพื้นเว้ย คือมันไม่ใช่แค่รองเท้ากันน้ำว่ะ ต้องรองเท้าไฮกิ้งใช่ปะ
เออแล้วก็
สายฟาดหน้าที่มากับลมแบบแรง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  แต่ถามว่าสวยไหมก็บอกเลยว่าสวยมาก นี่แหละมุมเด็ดของ vestrahorn ใช่ไหมฮันนี้ ทรายดูสิฮะเป็นอย่างนี้
ที่ vestrahorn นี้เกือบทำพวกเราจบวันลงที่โรงพยาบาล เพราะลมที่รุนแรงมากเป็นระยะระยะ พัดเอาทรายดำเม็ดฝอยๆนี้เข้าตาสามีนับจำนวนไม่ถ้วน จนขับรถไม่ได้ เรารีบขับรถไปที่คาเฟ่หน้าทางเข้าเพื่อให้สามีลืมตาในน้ำ แต่ก็ทรายออกได้ไม่หมด ท้ายสุดสามีก็ขับรถไปแบบเจ็บตาตลอดทาง จนเราเริ่ม search หาโรงพยาบาลกัน แต่ก็มีอุปสรรคอันยิ่งใหญ่มาอีก
Talk about it, talk until we're dead. I
เรนเดียร์วิ่งหนีล่ะ
your heart and back. I love you to The top of your head.
ต้องกันหินสไลด์ใช่ปะ
ใช่
เพราะมันเป็นภูเขาหินเนาะแต่ตรงนี้คือ เมฆอะ สวยเหอะ ตรงนี้คือเมฆดำอะ เรนเดียร์ค่ะเพื่อนเรนเดียร์เรนเดียร์เฮ้ยมีเขาอ่ะ
เออนี่มีเขา
ขับรถกันมานานมากจนเริ่มมืด เราไม่เจอเมืองหรือร้านค้าใดๆเลยแม้แต่อันเดียว เราหิวน้ำกันมาก ก็เลยตัดสินใจลองแวะเข้าไปในฟาร์มที่ดูเป็นบ้านคนริมถนน แต่กลับโดนเขาไล่ให้ไปเติมน้ำที่แม่น้ำหรือแหล่งน้ำอะไรก็ได้ ขับไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอเขาบอก เราเลยเข้าใจเลยว่าที่คนไอซ์แลนด์เขาย้ำนักย้ำหนาว่าประเทศเขาอะน้ำสะอาดกินได้จากทุกแหล่ง อย่าซื้อน้ำกินเด็ดขาด ก็คือขนาดน้ำก๊อกเราไปขอเขาเขายังบอกให้เราไปตักจากแม่น้ำเลยจ้า
ไม่ให้ผ่านว่ะ
อ้าว หรือว่าผ่านได้เลนซ้ายเลนเดียวปะ
ไม่ให้ผ่าน ไม่ เท่าที่เราเข้าใจคือถ้าเจออย่างเงี้ยห้ามเลยเว้ย
อืม
ไปไงวะ
น่าจะมีปัญหา
น่าจะมีหินหินหล่นหรืออะไรสักอย่าง มีแต่รถบรรทุกจริงตรงเนี้ย
เอ้ย
จากเมฆดำที่ก่อตัวขึ้นก็กลายเป็นพายุหิมะที่ลดทัศนวิสัยในการขับรถลงเรื่อยๆจนเรามองทางข้างหน้ากันไม่เห็นเลยและถนนที่มีหิมะหนาขึ้นจนเป็นหลายนิ้วในขณะที่ปลายทางที่พักที่เราจองไว้ก็อยู่ห่างไปอีกตั้งหนึ่งชั่วโมงถนนข้างหน้าข้างขวาก็เป็นเหวเราเลยตัดสินใจถอยหลังกลับหาที่พักริมทางซึ่งพอเดินเข้าไปในที่พักอันที่ใกล้ที่สุดก็ดูร้างมานานหลายปี ท้ายสุดได้ที่พักที่เถิบไปอีกอันที่เราโทรถามจากการค้น Google Map เจ้าของบอกว่ามาได้เลย
ไปไหน ไอ้
Hi
เจ้าของที่พักบอกว่าโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดก็อยู่ห่างไปอีกหนึ่งชั่วโมงไปโรงพยาบาลไม่ได้หรอกตอนนี้ถนนปิดเราก็เลยสวมบทเป็นคุณหมอเอาทรายออกจากสามีได้สำเร็จ
เฮ้ย ได้ แปดจุดสอง Booking Award ว่ะ
ตอนนี้เราได้อยู่อยู่ที่ Airbnb ที่เมืองอากริสโดตามแผนเปล่า
ไม่ได้อยู่ แล้วก็ต้องกินมากินมาม่าตอนห้าทุ่มเนี่ย
กินมาม่าเที่ยงคืนแล้วจ้ะ
เที่ยงคืน เที่ยงคืนด้วย
เพราะว่าเจอ เจอ blowing snow ใช่ไหมพี่นกบอกไม่ใช่พายุหิมะ เป็นแบบหิมะสาดเข้ารถจนมองทางไม่เห็นอะมองเห็นใกล้ๆ แล้วถนนก็เป็นน้ำแข็ง น้ำแข็งหนาเป็นหลายๆนิ้ว ไปต่อไม่ได้ เพิ่งรู้ว่าถนนปิด เพราะว่าไม่ได้เช็ค road dot is มาก่อน
ใช่
อืม แล้วคุณลุงคิดเท่าไหร่นะคะ
สามร้อย
คุณลุงคิด
สามร้อยยูโร
คิดสามร้อยยูโร ซึ่งจริงๆดูใน Booking นะอาจจะไม่ถึง แต่ก็เข้าใจลุง
ไม่ถึง
แต่เราว่าเป็นเป็นการปลุกลุงกลางดึกไง ลุงคิดค่าแบบ overtime จริง อาหารเช้าก็ไม่มีให้สามสามร้อยยูโร
มันควรจะมีป่าวะหรือลุงเตรียมไม่ทัน
แต่ก็ไม่กล้าถามลุงแล้วอะ
ถ้ามาไอซ์แลนด์อีกก็ต้องเมนูนี้แหละ
กินไปเรื่อยๆจ้ะ
เอาวะ brown cheese และ
อุ้ยเธอกิน มา
brown cheese และอะไรอื่นๆ
กินมาหกคืนแล้วใช่ป่ะ
ก็ยังไม่เบื่ออร่อย
เฮ้ยแต่เราชีไทยแลนด์ไม่มีขายป่ะนี่เราซื้อจากนอร์เวย์นะ
นอร์เวย์ใช่
Ooh, I saw her in every song, in every wrong. Beautiful to see the world that way.
เราก็ออกเดินทางขึ้นเหนือกันต่อ ยิ่งขึ้นเหนือก็ยิ่งเจอความแปลกประหลาดเยอะมาก ทั้งร้อนทั้งหนาวขาวโพลน โอ้ยมีหมดเลย อาทิตย์หน้ามาดูกัน
Your ultraviolets that fill my soul. Your ultraviolet. And every time I know the truth.